ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปคุณภาพนะครับ
ทีนี้ได้ลูกบ่าวไปแล้วยัง
จากโชว์ใต้ Channel โดยพ่ออาจารย์เดิมนะครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว เราใช้ชื่อตอนว่าเปรียบวัวทุ่งโพธิ์นะครับ ก็คือสนามทุ่งโพธิ์สเตเดียม
ไม่ว่าเอาเรียกไปเอาจริง
ครับ อากาศร้อน
อย่างงัว
ร้อนมากๆร้อนเกือบ40 องศา
กับตัวนู้นต้นครับ
หรือว่าเหยียบ40องศานะครับ
ปอดอักเสบ
เราไปดูกิจกรรมการเปรียบวัวของสนามทุ่งโพ
อันนี้ประมาณปิงเล็กเลยอ่ะ
ในรอบเดือน
ว่าผมอยู่ตัวกัน
เมษายนนะครับแต่ว่าเปรียบมันคือเปรียบวันที่
ดีเข้าดี กับอันนี้เดี๋ยวมันร่างกายอันนี้เละเละอะไร
21 มีนาคมนะครับเพื่อจะชนวันที่ 14 15 เมษายน
แต่ว่า อันนี้กี้ติ่มเต้นกันก็กูเอาเร็วไม่ถึงว่าลึงว่าเลยไม่รู้เอาเร็วงวดตรงมาเล่เลยนะเต้นเละนะ เตี๋ยก็ไม่กล้าลูกตี ถูกต้องพอมันติดเข้าไปเล่งไงเล่งจนเพ่นั่นนะอันได้3 วันโทษเลย หน้าหัวหลานกัน มาที่จุดตัวน้ำลงเยอะจะตอนนี้เนี่ย มาเลยโดนดิดูอย่างยาวอยู่ ยับจุดนะ อย่างไรตัว ยัยยัยยัย
อะไรตีเลยไหมน้องบัว
มันอ๋อหนองบัวหนองบัวยังหนองบัวมันตัวตีผมไม่ไป จะตอนนั้นตุกมาไหมเหรอ ตาวกันกูนี่ไงนี่ลุงกันหลัง
มาเลยครับมาเลย ว่าหลังกันมาเลยว่ารับมาเลย
วันนี้ตั้งตัวเยอะก่อนว่า ได้เร็ว
บอกชนไอ้ด้วนนั่น
มันเอาเร็วมันเอาเร็วมันเอาเร็ว
บอกไอ้ด้วนที่กินก่อนเราที่แล้ว
มันเอาเร็ว
บอกนี่เราก็ว่ากัน เออ
เนี่ยจางมา
นี่บอกก็เราวิ่งบอกเขามันวิ่งก็เราก็ว่าเราวิ่งเดี๋ยวเขานั่นก่อน
ไอ้จางแล้ววันนี้ท่อที่จางที่ วันนั้นดีจางรับตันอะไรนั้น
กูนี่พ่อนะชดเราไปเด้อ
แม่เป็นปัญหาอะไรกูนี่
เราวันนี้เป็นอะไรเป็นวิ่งแรงควายล้อนั่นก็มึงวิ่งแรงลูกก็วันนี้ก็
ตีกว่าไหมตีกว่า bao bao gì biết vậy
รังตัวอาจารย์นะ
เกิดแล้ว
ยังไม่อั้นก็มา
ไม่อันจางกู
มารัง จุดมารังจุดแล้วจะกี่ตังค์แล้วนะจุดเลยทีนี้
จางไม่อัน
ยังไม่อันละ
ให้จางเข้ามาอีกก่อน เราเอาตัง แม่นะ ไอ้ก้าวมาเร็วยังแม่เลย
ไม่ ถามว่าตั้งวะ มึงแหลกก็เมื่อกับไม่นี่กูทำไมไม่ต้องสิดิ
ไม่ เขาดีกันเบอร์ เมื่อมาทำตัวเล่นก็วงเรื่องกันมาป้ามาที่ครับ ไหนใครให้ป้าคนมาที่
วันนี้ก็ใครนี่ก็วัวกันตรงกลางเลยไม่รู้
ตาบุกได้ตา ไม่รู้ เดี๋ยวว่า อ๋อพี่อะไรที่บังเลย
ไอ้ นี่ยังบอก เออมันเราไปตื้อ ไอ้นี่ไปเลยแดงไป แดงอยู่ไหนเอาไป
แต่ทีนี้
ลุกแดงไปลุกมา
สองตัวแล้วสองน้ำสองตัวแล้ว ลืมยิ้มเลย
ไปเลยไม่เอา ไปแล้วไปแล้วไม่มา
มึง
มาว่าไหม
ไปเถอะเอาลงที่ตำเมื่อดิ
เอาพ่อ
เอาตา
อ๋อตัวนู้นแหละก็นั่นทีเดียว
เล่ตาก็เล่ตาก็เล่ไม่เยอะ
เอาตาเก่านี่เร็ว เออมันจะได้เร็ว ไปนะอยู่เยอะกันไอ้ก็ปนีเร็ว เราไปลั่งตัวไปลั่งกำไปลั่งตัวไปลั่งกำ
ไล่กระทักตัว ไล่กระทักไปไล่กำเลยว่า ไล่กระทักตา
เออ เอาแล้วนะเอาตัวนี้เอาเร็ว
ทางนี้เอานะครับทางนี้เอา
ตัวนี้
เออเรากัดตำนี่
รถตัวนี้ ไปทีนี้
ไอ้เป็นไหนอย่าไปอันนี้เลยนี่เรานั่น
เบิ้ลตัดหัวกันกันได้
เกานี่เกานี่
เอาไว้
เมื่อจนนั่นหัวกัน
ตา80,000
80,000 80,000จนแสนหมื่นพอเอา
เอาเลยราคาจนเ
แสนหมื่นพอนะ นะ
เป็นเบิ้ลด้วยแล้วนะ
แสนหมื่นได้เลย
ชนนะ
ได้ไหม
เบิ้ลที่พอนะ
ฮะ
เขาแค่จนเนื้อ
เอาได้นะ ก็ที่
ไป
ก็ที่แล้ว
จน
เออ
จะว่าบอกจะว่าเอาแล้ว
บอกชื่อ
ที่แปดเพื่อนพ่อ
แสนหมื่นแสนหมื่น แสนหมื่นอีกอย่าง
เดี๋ยวกับถูกแต่ว่า
เออได้ได้ได้
เรา
บอกบอก
บอกน้องไปเพื่อน
เออราคาเดี๋ยวไม่ปลื้มเหมือนกันเลยเดี๋ยว เอาบอกชื่อกินอย่างมัน
บอกเดี๋ยวก็เลย
ผมไม่บอกว่าไม่ใช่มั้ง แกติดตังค์วะ
มึงอะไรเอ็กตายกันอะไรรู้ไอ้ทิศจ้ามัน
ไอ้ที่ปูไหมปู
น่ะไปเรื่องมาไปเลยระวังนี่ก็จัด
ไป
ขึ้นดนตรีพวกหมายไปครับ
ยึดแล้วก็ต้องยึด
ตั้งปีใจ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนี้นะ
แน่ๆมา ไม่เดี๋ยวไปนิดเดียว
ไม่
ไม่เดี๋ยวไปนิดเดียวนี่
มาถึงไหนเลยไม่เดี๋ยว
มาเลยมาเลย
มาเลยไม่เป็นไรมาเลย
เดี๋ยวไปนิดเดียวนี่
เอาจนเอาจน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็แต่ว่าเลยมาเลย
นี่ไงล้านจัด
จะเบียร์ไม่ก็เลย
ไอ้ดำก็ไม่เอาไม่พื้นนะเอาไอ้ข้าวมาเลยมาน้องมาเลยน้ำนี่มา มา คนเดียวจะก้อยกวาง
เอาหลักไปเลยกับตัวเก้าหลักขึ้นไปเลยหลักขึ้นไปเลย
ได้กันไม่แน่ ไปได้มั้งไอ้นี่กดกลับบอกเลยว่าไหนตายเลยตายอย่างเดียวเขากลับไปตึ้งตีเน่ หัวจุ่มบอนครับไอ้นั่นหนาดูดารุ่นเดียว อะไรไอ้นูเบอร์ มาตัวหุ่นนั่นเนี่ยไม่ตีเต็ดเลยเต็ดกำมาโรยแต่เต็ดได้เต็ดไอ้ ทิพกำ อย่าเพ่งเพ่งเดี๋ยวนี่บานๆ อย่าดิแต่เราก็การเลื่อนหมากน้องแล้วน้องคิดไม้อะไรวะ ทุ่งไม้ตำไม้ ก็รองนึ่งกันหัวจนเลยนะไอ้ปีหน้าเลยที่เขาหมากอะไรกัน อันนี้บอกเยอะแกมาเนี่ยแกมาด้วยเดียวอันนี้ก็ น้องสั่งขึ้นไว้เอานี่เราอย่างนั่นนี่เดียวแต่ยังแต่เกี่ยงธรรมจารย์ มาไกลอันไหม ก้าวไม่อันนะ โอ้ก้าวไม่อัน ถึงก้าวกับแดงลาวทีนี้เอาดำดึงออกมาหนักเฮ้ยนั่นเอาด้านยามาเลย ไอ้ก้าวไม่อันตัวนี้ลาว ไอ้ก้าวตัวดำมาตัวแดงลาว ไอ้ ดำแม่น แดงหรือเยอะ สามตัวแดง เดี๋ยวแล้วก็นู่นนะ วันจะตู้ก็เข้าตั้งดีไหม อ๋อ ตัวลาวนะ อ๋อ นี่ได้ ได้ ครับ เออ ได้ รู้ได้ไหมเลย ไอ้ก้าวนี่ตัวไหนมั่งทีนี้
เอา ไปป้ายวุฒิมานี่ ฮะ ฮะ อยู่ตลาดคน เออ มันเห็นตัวกลางของเราไหมเนี่ย ตัวว่ากันนะ เออ
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านอยู่กับบรรยากาศที่ร้อนมากๆ ครับ เปรียบวัวกับเป็นการเคียงวัวเสริมนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอก ภาษาลาวก็ว่าเทียบวัว กับภาษาที่เราแหลงกันภาษากรุงเทพฯ ภาษากลางก็บอกว่าเปรียบวัว ภาษาใต้ก็ว่าเคียงวัว ครับ อีกคำหนึ่งก็ใช้ได้คือการประกบคู่วัวนะครับ ครับ ก็ทุกสนามนะครับ จะต้องหาวัวก่อนชนประมาณ 1 เดือนนะครับ ผิดกับของ สปป. ลาวนะครับ สปป. ลาวนี่ก็จะไปเปรียบไปเคียงกันหน้าสนามเลยนะครับ วัวซ้อมไม่ซ้อมก็ไม่ใช่เกี่ยวนี้ให้แล้ว วัวมันแทงกันได้ก็ให้แทงกันเลย ก็ตามนั้นเอง แต่ของเรานี่มันมีเงินเดิมพันมาเกี่ยวข้อง เพราะความสมบูรณ์ของวัวต้องมาก่อน ต้องมาเป็นหนึ่งนะครับ หลังจากความสมบูรณ์แล้วก็นำมาหาคู่ชน ได้คู่ชนแล้วก็ไปปรับไปแต่งเพิ่มเติมอีกในรอบ 1 เดือนนั้นนะครับ นั่นคือบ้านเรา สรุปว่าการเปรียบเสริมเคียงเสริมครั้งนี้นะครับ ก็
ครับ ได้วัว
เพิ่มแล้ว เพิ่มเติมตามความต้องการนะครับ คือ 25 คู่ ชน 2 วัน วันที่ 14 15 ได้คู่ 600,000 ไปอีกหลายคู่แล้วครับ สำหรับการเปรียบครั้งนี้ รอบหน้านี่มีคู่ 2 ล้านสองคู่นะครับ คู่คิงโพธิ์ดำกับคู่ไอ้แหวงครับ นั่น 2 ล้านอยู่แล้ว และยังมีคู่อื่นอีกคู่นะครับ แล้วก็คู่หลายแสนอีกหลายคู่ เอาเป็นว่ารอบหน้านะครับ วัวโปรแกรมชนนั้นครับ ก็ค่อนข้างจะแน่น ค่อนข้างจะหนาครับ อีกครั้งหนึ่งของสนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ ซึ่งมีน้องอู๊ด น้องหว้านำทัพนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอได้รับความขอบคุณนะครับ จากผมอาจารย์เดิมครับ สวัสดีครับ